ค่ะวันนี้นะคะ Ladda จะพาไปทำงานนะคะ ที่เกาะกลางทะเลนะคะ แต่วันนี้เราจะไปด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขามารับค่ะ เขาจะทำหลังคาผ้าใบบ้านนะคะ นั่งเรือก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีได้ค่ะ เกือบครึ่งชั่วโมงแหละ แต่ดูวิวสองข้างทางค่ะทุกคน แต่เขาขับนิ่มมากนะคะ สปีดโบ๊ทจะไม่กระโดดเลยนะคะ เขาขับนิ่มมาก วิวสองข้างทางก็จะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็มีบ้านคนบ้างประปรายนะคะ ดูความเร็วของเรือค่ะ เขาขับเร็วแต่ว่านิ่มนะคะ ลมปลิวสะบัดมากเลยค่ะ เพราะเขาไม่ได้ใส่หลังคาเรือไงคะ นั่งแบบชมวิวธรรมชาติเลยค่ะ ดูค่ะ สวยงามนะคะ ธรรมชาติของ Norway จะสวยงามมาก น้ำทะเลเป็นสีออกฟ้าๆเขียวๆนะคะทุกคน ดูค่ะ วิวสวยงามนะคะ เอ่อ พอดีลมมันแรงค่ะ เปิดเสียงธรรมชาติให้ฟังไม่ได้นะคะ ต้องตัดเสียงลมค่ะทุกคน วิวสวยค่ะทุกคน เรือเขาขับนิ่มมากเห็นไหมคะ ภาพจะไม่ไหวเลยอะ สวยค่ะสวย บ้านที่อยู่ติดริมริมอ่าทะเลนี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศเสียส่วนมากนะคะทุกคน เพราะว่าซัมเมอร์เขาจะมาอยู่กันที่นี่ เขาจะมาจากออสโลบ้าง มาจากอื่นๆมาอยู่แถวๆนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะซื้อไว้สำหรับตากอากาศฤดูซัมเมอร์นะคะ บ้านพวกนี้ แต่ก็มีบางคนที่อยู่ประจำเลยก็มีนะคะ วิวสวยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ Norway อากาศดีมากค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ มีแดดจะไม่หนาว ปกติเราจะนั่งเรือแบบนี้ไม่ได้เลย ลมแรงนะคะ ดูค่ะ มีบ้านสวยๆเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ มีบ้านอยู่เป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปเป็นเรื่อยๆนะคะ เพราะสมัยก่อนคนจะนินิยมอยู่ริมน้ำริมทะเลอย่างนี้ค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ มีบ้านอยู่มากมาย ส่วนมากเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือทางนี้เขาจะเรียกว่าหิตตะค่ะ หิตตะ ก็คือกระท่อมอะค่ะ เกาะที่เราจะไปนี้นะคะ เป็นเกาะที่มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ แต่ก็มีผู้คนอยู่อย่างสงบ พวกผู้พวกที่ชอบอยู่แบบเงียบๆ อยู่สมถะก็อยู่ได้อย่างสบายนะคะ บนเกาะนี้ก็มีทุกอย่างเหมือนกันค่ะ เขาบอก มีทุกอย่าง มีร้านอาหารนิดนึง นี่ค่ะ มีเรือสวนไปด้วยนะคะ เรือนักท่องเที่ยว เรือพวกที่ออกเรือตอนซัมเมอร์ก็จะออกกันนะคะ อุ้ย เห็นไหมคะ นี่เราก็ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะ เอ่อ เกาะนี้เป็นเกาะที่ แต่ก่อนมีการเลี้ยงปูอยู่ตรงชายหาดนี่ด้วยนะคะ ตรงริมริมกับริมริมทางขึ้นเกาะนี้ไปด้วย นะคะ คนขับเขามีมีมืออาชีพค่ะ ขับได้นิ่มมากนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ภูเขาทะเล แม่น้ำ อยู่ประมาณนี้ค่ะ Norway นี่คนขับเขาใจดีมากนะคะ เขามารับเรา ไม่งั้นเราก็ไม่ไปทำให้ค่ะ เขาซื้อบ้านอยู่บนเกาะค่ะ ค่ะ ดูวิวสวยงามนะคะทุกคน ธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามมาก อากาศดีค่ะวันนี้ ถ้าเป็น summer นี่ Norway จะสุดยอดนะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ แต่ช่วงนี้ก็ยังหนาวหนาว ช่วงเช้าหนาว เย็นหนาว กลางวันร้อนก็อย่างนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้Laddaจะพามาทำงานที่ วาเฮตเตอร์
Jomfruland.
เยี่ยมนั่นแหละไหน
ยอมฟูแลนด์
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างบนกันนะคะทุกคนไปค่ะท่าเรือสวยนะคะ เขาอยู่ที่เกาะนี้ค่ะทุกคนเขาก็เลยต้องไปรับเรามาจาก โอ้โหน้ำทุกคนค่ะน้ำใสมากค่ะที่นี่ โอ้โห น้ำใสมากเลยนะคะทุกคน แต่สวยอ่ะสวยมากดูค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากค่ะทุกคน น้ำใสมากนะคะ เรือยังไม่ลงท่านะคะเรือยังอยู่บนบกเหมือนกัน มันเป็นแคมปิ้งค่ะทุกคนเป็นที่พักตากอากาศนะคะแต่อยู่ริมน้ำสวยงามมากนะคะ ตามเข้าไปค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างบนกันค่ะทุกคน อากาศดีสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อัศวิก เอเออัศวิก วัน เท่ากับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นท่าเรือนะคะนี่เป็น เป็นเกาะเกาะอยู่กลางแม่น้ำนะคะทุกคน
โทษค่ะ เกาะกลางทะเลค่ะ
นี่นะคะ ดูค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่น่ารักมาก ทำเป็น บ้านเล็กๆ มีรั้วรอบขอบชิด บางคนก็อยู่ที่นี่เลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย เดินไม่ทันเขาแล้วค่ะทุกคน ลุงเดินไป ไปขวาหรือซ้ายหนอ มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไปขวาค่ะทุกคน นู่นไปอีก โอ้โห บ้านเล็กๆ น่ารักเห็นไหมคะ ลุงไปทางนี้ เดินออกกำลังกายอีกแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะ มีทั้งเอารถมาจอดแล้วก็พัก พักในรถหรือพักในบ้านก็ได้นะคะทุกคน เป็นแคมปิ้งค่ะ โอ้สวยงาม เยอะมากนะคะ ใหญ่มาก บางคนจะมาพักตอน summer บางคนก็จะอยู่เลยที่นี่ อย่างบ้านพวกนี้เขาก็จะเขาก็จะอยู่เลยนะคะ มีจักรยานปั่นรอบเกาะนี้ด้วยค่ะ นู่นค่ะ นี่เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ดูค่ะ น่ารักมาก เป็นบ้านเล็กๆ เป็นอะไร เป็นแคมปิ้งเหรอ ไหน ฮะ แบบ for summer เหรอ เห็นไหมคะดู โอ้โห อากาศดีมากค่ะทุกคน ยี่สิบสามองศาแล้วค่ะตอนนี้ มีแดดด้วย เราอยู่บนเกาะเล็กๆนะคะ นี่เขามีแคมปิ้งแล้วก็มี ปิ้งย่างกันด้วย นี่ค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศ เยอะมากนะคะ เขาจะทำผ้าใบนะคะ ผ้าใบบนหลังคาเนี่ย ผ้าใบหลังคาบ้านพักเขานี่นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ากันแดดนะคะ summer มาแดดมันจะร้อน เขาก็เลยต้องทำผ้าใบนั่งในแดด เอ้ย นั่งในร่มแล้วก็ข้างนอกด้วย แกทำสองหลังเลยค่ะ ลุงไม่ใช่ทำแต่ผ้าใบเรือนะคะ ผ้าใบอย่างอื่นลุงก็ทำเป็นค่ะ เสียดายแก อยากจะเลิกซะแล้ว นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ผ้าใบนี่เขาจะเปลี่ยน Den kjøper eller hva koster for den? Hva koster for hus den?
Må kjøpe land.
Kjøpe land. ไม่จะ spørre hva koster for hus den?
Må kjøpe.
Må kjøpe landet, sier jeg. Sier jeg at det er.
Å ja.
Kjøpe land ตรงนี้เหรอ Land แล้วก็ lage selv เหรอ โมโม
Ja, ja, ja.
เหรอ Må lage selv und for sammen sammen กันหมดเหรอเขาบอกว่าต้องซื้อที่นะคะ ตรงนี้ ซื้อที่ตรงนี้ค่ะ ซื้อที่บริเวณบ้านนี้ ไปถึงตรงนู้นนะคะ ซื้อที่แล้วก็สร้างเอง แต่ส่วนมากเขาจะออกแบบคล้ายๆกันนี่แหละนี่ค่ะแกต้องการทำเนี่ยทำผ้าใบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสำหรับนั่งตากแดด
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะทุกคน ที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานี่คือหลังคาที่เราจะทำงานนะคะ ลุงจะใช้โดรนบินรอบๆหลังคานี้ แล้วก็ถ่ายภาพเหมือนกับที่ถ่ายบนเรือนะคะ แล้วก็เอาไปออกแบบ แล้วก็ปริ้นออกมาเพื่อที่จะเย็บเหมือนกับทำผ้าใบเรือค่ะ ช่วงที่ลุงทำงานเดี๋ยว Ladda จะพาเดินชมรอบๆเกาะสักนิดนึงนะคะ ไปกันค่ะ
ดูค่ะ จะมีบ้านเป็นหลังๆเล็กๆสวยงามมากนะคะทุกคน เห็นไหมคะ บ้านพักตากอากาศหลังนี้หลังใหญ่มากนะคะ แต่บางคนเขาก็อยู่บนเกาะนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลมแรงนิดนึงค่ะทุกคน พาเดินรอบๆเกาะนี้นะคะ ลุงทำงานไปแล้วดาก็พาเดินรอบๆเพื่อชมความสวยงามบนเกาะนี้นะคะทุกคน ดูค่ะ ส่วนมากเขาจะมาตอน summer เต็มๆนะคะ คนที่เขาไม่ได้อยู่เลยเขาก็จะมาช่วง summer สวยงามค่ะทุกคน วิวก็สวยนะคะ บ้านก็สวย บ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีที่ตากอากาศ ทุกคนจะต้องซื้อที่บริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ละคนจะมีบริเวณ บริเวณบ้านใครบริเวณบ้านมันนะคะ สวยมากนะคะ ดูวิวค่ะทุกคน ดูค่ะ วิว สวยมากค่ะ ดอกหญ้ายังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมดอกหญ้าสวยค่ะเพื่อนๆ ดอกหญ้าน้อยสีชมพูนี่ยังสวยเลยค่ะ มีเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ดอกหญ้าสีชมพูนะคะ สวยงาม มีทั่วไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากช่วงนี้ ดอกหญ้านะคะเนี่ย ดอกหญ้า ดอกหญ้ายังสวยค่ะทุกคน ขึ้นจะสวยเลยนะคะ ดูค่ะ นู่น อยู่ทะเลอยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ทะเลอยู่โน่น อยู่ติดทะเลเลยนะคะ เป็นเกาะนะคะ ที่ทางนู้นก็จะมีอ้อมไป มีมีน้ำทะเลล้อมรอบไปทางโน้นนะคะ ทุกคน วิวสวยมาก วิวทะเลนะคะเนี่ยนี่เห็นไหมซูมให้ดูนู้นวิวสวยมากค่ะ เขาอยู่ที่นี่เลยเขาก็จะเห็นไหมเก็บกวาดทำความสะอาด ลุงทำงานอยู่โน่นค่ะ เราเดินไปชมดอกไม้สวย ชมวิวสวยๆของคนที่อยู่บนเกาะนี้นะคะ ไปทางนี้อีกหน่อยนึงยังไม่ค่อยเห็นคนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขายังไม่มากัน เขาจะมาช่วงซัมเมอร์ค่ะทุกคนดูค่ะ มีถนนก็แสดงว่ามีรถยนต์อยู่ข้างบนนี้ด้วยนะคะ มีรถยนต์บนเกาะด้วย ดอกหญ้าสวยอีกแล้วค่ะทุกคน สีเหลืองนี่ก็ดอกหญ้านะคะ เจออีกแล้วค่ะ กุหลาบสวยค่ะ นี่กุหลาบนะคะ
ขอโทษค่ะ ไฮเดรนเยียค่ะ
ไฮเดรนเยียค่ะทุกคน เจอดอกไม้สวยด้วยค่ะ ไฮเดรนเยียค่ะต้นนี้ ไฮเดรนเยียค่ะ สวยมาก นู่นไปนู่นอีกนะคะ Hei <laughs> Valla bra i dag. Veldig bra. Fin, hæ? Ja, jeg filmer. Du er bo, bo her, eller? Hele tida? Hele året? Bo. Ja, bare sommer. Ja, ja. Veldig fin, hæ? Valla bra. โอเคค่ะเดค่ะ ขึ้นแล้วค่ะลุง วันนี้ได้ดูแตกต่างจากที่อื่นนะคะ เพราะว่าจะต้องถ่ายรูปทำผ้าใบหลังคาบ้านนะคะ ไม่ได้ทำหลังคาเรือนะคะ วันนี้ วันนี้ทำหลังคาบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ บ้านเป็นบ้านแบบบ้านตากอากาศนะคะ เขาจะมาอยู่แบบซัมเมอร์ ตอนซัมเมอร์เขาจะพาลูกพาหลานมาอยู่ที่นี่กัน เขารู้จักจากใครไม่ทราบนะคะ ก็บอกต่อๆกันมา นี่ค่ะหลังคาตรงนี้ ลุงก็จะถ่ายรอบไปเรื่อยๆนะคะ บินโดรนรอบบ้านนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างค่ะโดรนใช้ทำกับบ้าน ใช้ทำกับแผนที่อะไรต่างๆนานาได้หมดนะคะ เสียดายลูกหลานเราไม่เรียนรู้เอาค่ะ หมดลุงก็คือจะจบบริษัทลงเท่านั้นแหละค่ะ นี่ค่ะทำหลังคาบ้านทำผ้าใบหลังคาบ้านนะคะ กันแดดกันลมกันฝนได้ด้วย ที่นี่เป็นเกาะนะคะทุกคนเกาะที่มีบ้านพักตากอากาศเยอะแยะเลยเห็นไหมคะนู่น บ้านพักตากอากาศเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนต้องซื้อที่นะคะสอง สองแสนกว่าหรือไงนี่ คือใครต้องการหลังใหญ่ประมาณไหนก็ก็เลือกเอา มีลมนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา ที่เขาต้องการแค่นี้ก็อยู่กับสามสี่คนพอสองห้องนอน บางหลังก็ไหลใหญ่มากที่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ มาแล้ว
Du tar noe movie her.
นี่ค่ะ มาแล้วนะคะยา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 ย <laughs> ของเดี๋ยวหน้าขาดเลยค่ะนะ stop stop โอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จงานแล้วค่ะ
Bekymra naboer som lurer på hva vi
เออ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Laddaพามาทำงานนะคะทุกคน นี่บ้านหลังนี้ที่เราทำงานลุงทำหลังคาผ้าใบค่ะ หลังคาสำหรับกั้นไม่ให้ลมพัดนะคะ เวลาแล้วก็กันแดดนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Laddaด้วยนะคะ จะพาชมที่สวยๆงามๆใน Norway ในช่วงฤดูซัมเมอร์นี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ